ผมว่าเราพูดจากเรื่องกว้างๆก่อนแล้วกันนะครับว่าทำไมประเทศไทย
ได้ครับ
ถึงจะเป็น ที่ที่น่าจัด festival เหลือเกินผมอยากให้นึกอย่างนี้ฮะว่า
อืมอืม
infrastructure ของเราคือปัจจัยพื้นฐานของเราที่มัน support ให้มีเทศกาลนะครับมันพร้อมเหลือเกินและไม่ใช่ทุกเมืองในโลกจะมีสิ่งนี้
อืม
คือ โอเคอย่าเพิ่งพูดถึงถนนที่มันรถติดเหลือเกินหรือ การขนส่งสาธารณะที่มันเข้าไม่ถึงนะเราจะพูดเรื่องดีๆกันครับโอเค
อืม
เราเป็นเมืองที่พร้อมด้านการท่องเที่ยวอยู่แล้วโรงแรมเราเยอะ นะครับ cost of living เราไม่ได้สูง
ครับ
มันมีเนื้อหาอื่นๆที่เขาเกิดเขามาเที่ยวเทศกาลคนที่เขามาเที่ยวเทศกาลเนี่ย เขาจะ เรียกว่าเขาจะไปต่อที่เนื้อหาอื่นๆนี้ได้ด้วยไม่ใช่ว่าเขามาถึงแล้ว เที่ยวอยู่ได้เทศกาลเดียวนะฮะคืออาหารมันก็อร่อยโหไปกิน
อืม
ร้านอาหารดีๆเยอะแยะเลย หรือเนื้อหาด้านการท่องเที่ยวที่มันอยู่ในเมืองต่างๆมันก็เยอะอยู่แล้วนะครับคือ
อืม
เนื้อหาด้านการท่องเที่ยวที่ไม่ได้เกี่ยวกับเทศกาลมันเยอะนั่นคือเรียกว่าคนที่เขาจะมาเพื่อเทศกาลหนึ่งเนี่ย มันมีอย่างอื่นรองรับเขาเต็มไปหมดเลยนะฮะงั้นมันเมืองไทยจึงเป็นเมืองที่เรียกว่าเหมาะที่จะจัดเทศกาลอะไรก็ได้อยู่แล้วนะครับและที่สมมติว่าสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งฮะคือ
อืม
audience เราอะ local audience คนดูของเราผู้ชมของเราที่อยู่ในเมืองไทยอะ entertaining เหลือเกินนะเขาอยากจะเจอความ
อืม
entertaining นี้เหลือเกินโอเคมันมีอุปสรรคอยู่บ้างนะครับเรื่องค่าบัตรเขาจ่ายค่าบัตรหรือไม่จ่ายหรือมาดูฟรีหรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ยนะฮะอันนั้นเดี๋ยวมันเป็นอีกเรื่องนึงที่ต้องแก้แต่ว่ามันมี factor ที่จริงๆแล้ว ไม่ใช่ทุกเมืองในโลกหรือไม่ใช่ทุกประเทศในโลกจะมี factor เหล่านี้นะครับ
อืม
ทีนี้ ด้วย factor เหล่านี้ผมคิดว่ามันโอเคมันมีอะไรอีกบ้างมันจริงๆเรามีพวกเทศกาลประเพณีที่เอามา innovate ต่อได้อีกเยอะผมจะลองเล่า vision ของผม ที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นจริงบ้างแล้วกันนะครับ
ครับ
ผม รถแห่เมื่อกี้ผมพูดไปเรื่องหนึ่งแล้วเนาะผมรู้สึกว่ารถแห่มันเป็นอะไรที่ใหญ่เหมือน
อืม
carnival บราซิลได้ ผมคิดว่า โอเคอีสานอีกหลายเทศกาลนะครับที่มันมีความ unique สุดๆอย่างหนึ่งนะฮะคือ ต้องเท้าความนิดหนึ่งครับ เทศกาลที่บางที เรา inspire มาจากเมืองนอกอย่างผมพูดอย่าง Awakening ก็ได้อย่างเงี้ยนะฮะ ถามว่าจะดึงนักท่องเที่ยวได้เยอะไหมมันต้องใหญ่กว่านี้อีกเยอะเลยนะครับแล้วเมื่อมันใหญ่แล้วมันก็ต้องไปแข่งกับอีกหลายเมืองในโลกแข่งกับวิบิตแข่งกับ
อืม
กวางโจวแข่งกับอัมสเตอร์ดัมไลท์แข่งอะไรคือเขานักท่องเที่ยวเขามีตัวเลือกเยอะที่จะไปงานที่อยู่ใน category เดียวกันมีซึ่งเมืองนอกมันใหญ่ใช่ไหมฮะ เมืองไทยเรามีเป็นไปได้ไหมที่เราจะสร้างเทศกาลที่มัน unique ที่นี่ความ unique มันจำเป็นนะฮะ
อืม
ถึงที่เพราะมันมีเทศกาลบางอย่างที่มันเรียกใช่นะฮะเกิดขึ้นในอีสาน ได้แล้วมัน unique สุดๆได้เลยถ้าเกิดได้รับการ push มากกว่านี้บุญบั้งไฟผมชอบมากเลยนะครับมันเป็นอะไรที่โคตรไทยเลยการแบบจุดจรวดแล้ววิ่งหนีกันอ่ะ
อืม
craftsmanship ของงานแห่เทียนนี่คือที่สุดในโลกอันหนึ่งแล้วนะฮะถ้าเกิดว่า push ดีๆ
อืม
craftsmanship นั้นเรียกคนต่างประเทศมาดูได้เลยแล้วคุณจะไม่เจอการแกะสลักเทียนอย่างนั้นที่ไหนในโลกอีกแล้วอ่ะนะฮะ
อืม
ผมคิดว่าลอยกระทงสามารถ innovate และได้อีกเยอะเหมือนกันผมเคยนึกถึงสิ่งนี้ฮะ คือพอพูดถึงงาน lighting ในช่วงนี้เขาจะชอบ เรียกว่าไงดีนะมันจะมีการ mapping เกิดขึ้นใช่ไหมเอาโปรเจคเตอร์ไปยิงใส่ตึกนู้นตึกนี้
อืม
อืม
ใส่วัตถุนู้นวัตถุนี้บางหลายๆครั้งที่ช่วงนี้คนที่เรียกว่าบ้าดีเดือดหน่อยฮะคือเขา map ลงน้ำ
อืมอืมอืม
อืม
ครับก็แบบเอาโปรเจคเตอร์ยิงลงน้ำไปเลยซึ่งแน่นอนมันจะต้องแรงสุดๆเลยนะครับเพราะว่าน้ำมันดูดสีเข้าไปเลยอ่ะมันไม่ได้พื้นขาวที่มันสะท้อนแสงใช่ไหมฮะ
อืม
อืม
มันเป็นไปได้ไหมนะที่ลอยกระทงซึ่งตอนนี้มันมี pain อยู่ว่า ขยะมันเยอะมากเหลือเกินอ่ะคือถ้าคุณจะลอยกระทงกันสักทีนึงขยะมันเป็น100
อืม
ตันเลยต่อคืนใช่ไหมฮะงั้นอย่ากระนั้นเลยถ้าเกิดเราจะไม่
ฮะ
เอาจริงๆอันนี้ต้องยอมรับด้วยนะครับว่า คนที่เขาไปลอยกระทงเนี่ยบางที อยากถ่ายรูปเฉยๆอ่ะไม่ความรู้สึก
อืม
อ่า
ขอบคุณแม่น้ำอะไรมันเป็นเรื่องรองอ่ะใช่ไหมฮะงั้นเขาก็เลย
อืมอืม
วันนี้มัน
ทำคอนเทนต์ก่อน
ก็คือโอเคคอนเทนต์ใช่ไหมครับแล้วก็ และวันนี้ก็คือมี movement ของการแบบไม่ลอยกระทงจริงไปลอยในออนไลน์เป็นล้านคนเลยด้วยซ้ำนะทีนี้ อย่ากระนั้นเลยถ้าเกิดเราลองเอาเทคโนโลยีเข้ามา innovate งานลอยกระทงให้ let's say ไม่ต้องใช้กระทงแต่ใช้แอป
อืม
แล้ว map ลงน้ำไปแล้วคุณก็สามารถก่อให้เกิดกระทงที่มันเป็นlighting สีฉูดฉาดอะไรได้อีกเยอะนะครับแล้วมันก็จะลอยแล้วปาดสีเข้าไปทั่วน้ำให้น้ำกลายเป็น canvas ไปเลยอ่ะ
อืม
แล้วคุณก็ได้คอนเทนต์ที่คุณอยากได้ด้วยแล้ว
อืม
อืม
คุณก็ไม่ก่อให้เกิดขยะด้วย
อืมอืมอืม
แล้วคุณก็ได้ขอบคุณแม่น้ำในแบบที่จริงๆแล้วมันไม่
อืม
contrast คือขอบคุณแม่น้ำอะไรเอาขยะไปโยนใส่เขาวะอย่างเงี้ยฮะ
อืม
อืม
มันก็ดูเป็นอีกเทศกาลได้นะ
อันนี้คือ อืมเป็น Lighting Festival ที่มีรากวัฒนธรรมด้วยถูกไหม
ใช่ใช่
เออแต่เรา
อืมอันนี้ปังนะผมชอบ
เราเรียกว่ามีวิวัฒนาการต่อไปอีกระดับหนึ่งอ่ะใช่ไหมฮะครับ
ครับ
ของอ้นแล้วฮะอ้นมี vision อะไรบ้างมีวิสัยทัศน์อะไรบ้างมีความฝันอะไรบ้างที่อยากจะทำ festival แบบไหนที่คิดว่าเฮ้ยอันเนี้ยปังแน่นอนครับ
จริงๆผมไม่ได้คิดว่ามันจะปังหรือ ไม่ปังอะพี่แต่แค่พยายามทำให้เด็กมันเด็ก
อืม
ที่นั่นนะพี่ผมทำอยู่ที่อีสานใช่ไหม
อืม ครับ
ก็พยายามทำให้เด็กที่นั่นเขา มีทางไปต่อฮะเหมือนก่อนหน้าที่โควิดจะมาเต้ยมันจะกลายเป็น
อืม
งานที่ใหญ่ขึ้นมี จากที่เรามีเวทีเดียวก็จะกลายเป็น4เวที5เวทีอะฮะแล้วก็
อืม
ใช้วงดนตรีทั้งหมดในงาน ย้ำนะพี่ว่าทั้งหมดในงานเป็นวงที่เป็นคนอีสาน 100%
อืม
คือเราเปิดรับสมัครตอนนั้นเราเปิดรับสมัครวงดนตรีนอกกระแสอะฮะทั้งแบบมีค่ายแล้วก็ไม่มีค่ายอะฮะ ที่อีสานทุกจังหวัดอะครับเราได้มา450วง
อืม โอ้โห400กว่าวงเลยเหรอ
พี่ลองคิ ดว่า400กว่าวงเนี่ยถ้าเราคัดให้เหลือสัก150ถึง200วง แล้วกระจายเล่น5เวที
อืม อืม
คิดว่า1วงเนี่ยสมาชิกกี่คน ประมาณตีประมาณ4คนถึง5คนแล้ว1
อืม
อืม
คนเนี่ยมีเพื่อนกี่คน
อืม
อืม
มันจะกลายเป็นเทศกาลดนตรีของคนอีสานที่ มีแต่คนอีสานหรือมีคนนอกอีสานที่เขาอยากดูอ่ะพี่อยากดูวงอยากดู
อืม
culture ต่างๆของ อีสานที่มันเป็นเพลงของคนอีสานแท้ๆ
อืม
ไหลเข้ามา
แล้วก็มีคนต่างชาติที่ก็อยากดูด้วยถูกป่ะ
แล้ว ก็เป็นไปได้พี่แต่ผมยังไม่ได้ มองไปไกลถึงขนาดนั้นนะพี่มองแค่ว่าถ้าเด็กพวกนี้มีที่เล่นแล้ว
อืม
ต่อไปอนาคตอ่ะ
อืม
ความเปลี่ยนแปลงในพวกร้านเอาท์เล็ตในพวก ธุรกิจต่างๆของวงการเพลงแถบนั้นนะมันอาจจะเปลี่ยนหรือเปล่า สมมุติว่าตอนนี้เอาท์เล็ตพวกร้านเหล้าร้านผับบาร์อะไรอย่างเงี้ยที่อีสานมันต้องใช้วงจากกรุงเทพหรือวงที่ดังแล้วไปเล่นถูกไหม
อืม อืม
แต่ว่าถ้าเรามีงานอย่างเงี้ยขึ้นมาแล้ววงพวกเนี้ยมันทัชกับ แฟนเพลงที่นั่นแล้วมันกลายเป็นวงที่เขาชอบ
อืม
อืม
คนที่นั่นชอบได้กระจายไปเล่นในแถบนั้นน่ะพี่
อืม
อืม
มันก็สร้างแบบ สร้าง step ต่อไปเรื่อยๆอ่ะพี่มีห้องซ้อมเปิดมีค่ายเพลงเปิดมี นั่นแหละธุรกิจเพลงของคนอีสานมันก็จะโตขึ้นไปเรื่อยๆ
ถ้าเราคิดคร่าวๆนะบอกว่าเฮ้ย400วงสมมติมันได้เล่นกันหมดเลยนะ400วงเนี่ยใช่ไหมฮะวงหนึ่งเอาเซได้ว่า 2-3 คนเนี่ยใช่ไหมนี่เรากำลังพูดถึงคน 1,200 คนที่ได้ผลเรียกว่าได้ผล ทางด้านเศรษฐกิจโดยตรงใช่ไหมฮะ
อืม
และ 1,200 คนเนี่ยสุดมันมีเพื่อนเนี่ยก็เรียกว่า
หลัก
คนละ10คนนะเอาไม่มีน้อยใช่ไหมแล้วมันก็มีแปลว่า
ใช่ใช่เพื่อน
1,200 คนมันก็มีคน 12,000 คนเข้ามาใน economic scale ของงานนี้ใช่ไหมฮะแล้วไอ้ 12,000 คนมันใช้เงินคนละกี่บาทใช่ไหมใช้เงินคนละ10 บาทนี่มันก็เยอะแล้วใช่ไหมมันก็กระจายกันไปต้องบอกใช้เงินคนละ100 บาทนี่ก็เป็นหลักล้านเป็นหลักร้อยล้านละใช่ไหมฮะมันผมบอกว่าไอเนี้ยถ้าเกิดแชมป์มองเห็นเนี่ยในวิธีคิด ที่ทางอ้นเขาคิดเป็นไอ้รากฐานของคนที่จะมาเนี่ยเอาแค่จำนวนคนอย่างเดียวนะไม่ต้องคิดเรื่องอื่นเลยนะแค่จำนวนคนที่มาหรือเกี่ยวข้องเนี่ยมันก็ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของท้องถิ่นได้แล้วใช่ไหมฮะถามว่า มันมีคุณแชมป์เป็นรัฐบาลสมมตินะคุณแชมป์เป็นรัฐบาลเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยถามว่า
ครับ
คุณจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของภูมิภาคเนี่ยอย่างไรที่มันได้เรียกว่าได้ผลกระทบได้ impact ที่รุนแรงแล้วก็ ชัดเจนเลยว่า
อืม
มันเรียกว่าไม่ต้องคือแทบจะไม่เสี่ยงอ่ะมาเพราะว่า
แล้วง่ายที่สุดด้วยนะ
ง่ายแล้วก็เร็วแล้วเงินไหลรุนแรงมากเลยแล้วก็มีศักยภาพในการที่จะสร้างเศรษฐกิจตรงนี้ให้ขยายตัวได้ด้วยอย่างที่อ้นบอกถูกไหมฮะ ก็คือว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของคนตีตั๋วเข้าไปดูอย่างเดียวนะไม่ใช่แค่คนไปกินหรือคนไปพักโรงแรมเดียวนะตอนนี้มันพูดถึงถ้า วงดนตรีเหล่านี้มัน establish อะคือมันมีคนฟังแล้วมันมี fan base ใช่ไหมมันแปลว่ามันสามารถ วงตรงเนี้ยวิ่งในอีสานได้อีก แล้วก็มีห้องซ้อมอีกมีเศรษฐกิจที่ต่อเนื่องไปจากเรื่องของธุรกิจดนตรีได้อีก อันเนี้ยโอ้โหมันนับกันไม่ไหวเลยนะ เงินเนี่ยมหาศาลเลยนะ